เห็นเห็นภาพเห็นภาพเออตลกอ่ะมันมันแบบ มันไม่ได้มันไม่ได้ช็อกอะแต่มันแบบตกใจในความแบบเฮ้ยนี่แบบไม่มีขนาดนี้เลยเหรอขนาดแบบโดนถ่ายขนาดนี้ยังรู้สึกว่าแบบเอ้าก็ยังไม่มีอยู่ดีเลย <laughs> ตลกดีอะ <laughs> คือต้องบอกก่อนว่าเป็นคนที่ที่รู้ตัวเองดีอยู่แล้วว่าแบบว่าเป็นคนไม่มีหน้าอกอะไรเงี้ยการแปะซิลิโคนก็ก็เป็นเรื่องดีแล้ว <laughs> ก็เห็นซิลิโคนก็ยังดีกว่าเห็นแบบอันจริงๆถูกป่ะคะเสีย self ไหมอืมก็มีนิดนึงค่ะมันอย่างที่บอกแหละมันเป็นความแบบรู้สึกแบบอะไรวะนี่คือไม่มีจริงๆหรอเลยขนาดชุดยังหลุดเลยอะไรเงี้ยแบบเออก็ตลกดีขนาดชุดนั้นแบบว่าวัดมาพอดีกับตัวมิวแล้วแท้ๆอะไรเงี้ยแต่แบบเออก็หลุดได้อะไรเงี้ยก็ตลกดี safety อะคะทำเลยจบ <laughs> ไป up เลยจะได้รู้เรื่องรู้ราวกันไปเออแต่แบบว่าผู้ใหญ่หลายคนก็บอกเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะว่าแบบเออก็ไปทำก็ดีเพราะว่าเวลาใส่ชุดอะไรเงี้ยมันแบบมันไม่มีเลยจริงๆอะไรเงี้ยค่ะก็ไปทำมามันก็จะได้ใส่ชุดอะไรก็ดูสวยขึ้นอะไรเงี้ยค่ะไม่รู้เหมือนกันค่ะเขาต้องต้องศึกษาก่อนว่าว่าจะประมาณไหนแต่คงไม่ได้ทำใหญ่มากหรอกค่ะคงทำแบบให้มันพอดีอะไรเงี้ยค่ะ